สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้คือคลิปที่หลายคนรอคอยโดยเฉพาะสายซูเปอร์ไบค์สายอิตาลีและคนที่หลงใหลในคำว่า ที่สุด ของโลกมอเตอร์ไซค์รถที่เราจะพูดถึงในวันนี้คือ Ducati Panigale V4 Super Sport ระดับเรือธงจากค่ายแดงแห่งเมืองโบโลญญา รถที่ถูกสร้างขึ้นจากเทคโนโลยีในสนามแข่ง MotoGP และถูกถ่ายทอดลงสู่รถโปรดักชันอย่างแท้จริง คลิปนี้ผมมาจะพาทุกคนไปรู้จัก Panigale V4 แบบลึกๆ เหมือนนั่งฟังรีวิวเต็มๆ ตั้งแต่บรรยากาศการต้อนรับเข้าสู่ช่อง ภาพรวมของตัวรถสิ่งใหม่ในปี 2026 ราคาเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังสมรรถนะการใช้งานจริงความประหยัดความสบายเทคโนโลยี ความปลอดภัยและปิดท้ายด้วยบทสรุปแบบตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไม Panigale V4 ถึงถูกยกให้เป็นหนึ่งในซูเปอร์ไบค์ที่ดีที่สุดในโลก Ducati Panigale V4 คือรถที่แค่เห็นก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา ดีไซน์ภายนอกเต็มไปด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ดุดันและลู่ลมแบบรถแข่งแท้ๆแฟริ่งถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไฟหน้าเลดทรงเฉพาะตัวให้ภาพลักษณ์ดุดันและทันสมัย ตัวรถดูแน่นกระชับแต่แฝงไปด้วยพลังมหาศาลทุกองศาของ Panigale V4 ถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วความเสถียรและการควบคุมในระดับสูงสุดนี่คือรถที่ไม่เพียงแค่สวยแต่ยังสื่อถึงสมรรถนะที่พร้อมปลดปล่อยออกมาเมื่อผู้ขับขี่บิดคันเร่ง ในเวอร์ชันปี 2026 Ducati ได้พัฒนา Panigale V4 ให้ก้าวไปอีกขั้นโดยยังคงพื้นฐานจากรถแข่งแต่ปรับให้เหมาะกับการใช้งานบนถนนมากขึ้น มีการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพิ่มเติม ปีกวิงเล็ตถูกออกแบบใหม่ให้สร้างแรงกดได้ดีขึ้นในความเร็วสูง ช่วยเพิ่มเสถียรภาพตอนเข้าโค้งและการเร่งออกจากโค้ง เครื่องยนต์ได้รับการปรับจูนให้ผ่านมาตรฐานไอเสียล่าสุด แต่ยังคงพละกำลังมหาศาลเอาไว้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการอัปเดตให้ฉลาดและแม่นยำขึ้น การทำงานของระบบช่วยเหลือต่างๆละเอียดขึ้นและตอบสนองไวกว่าเดิม ทำให้ Panigale V4 ปี 2026 เป็นรถที่ทั้งแรงและขี่ง่ายขึ้นในเวลาเดียวกัน ในด้านราคา Ducati Panigale V4 2026 ยังคงเป็นซูเปอร์ไบค์ระดับพรีเมียม ราคาอยู่ในระดับสูงแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเทคโนโลยีจากสนามแข่ง วัสดุระดับสูงงานประกอบที่ประณีตและประสบการณ์การขี่ที่รถไม่กี่รุ่นในโลกจะให้ได้ นี่ไม่ใช่รถสำหรับทุกคนแต่เป็นรถสำหรับคนที่ต้องการที่สุดของสมรรถนะและอารมณ์การขี่ ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาอยู่ในระดับสูงตามสไตล์ Ducati แต่สำหรับคนที่เข้าใจและยอมรับสิ่งนี้ Panigale V4 คือความฝันที่จับต้องได้ หัวใจของ Ducati Panigale V4 คือเครื่องยนต์ V4 ขนาดประมาณ 1,100 ซีซีที่ถอดแบบเทคโนโลยีมาจาก MotoGP เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้พละกำลังมหาศาล รอบจัดเสียงเครื่องดุดันและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว การตอบสนองของคันเร่งไวมากบิดเพียงเล็กน้อยรถก็พุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถควบคุมได้ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง เครื่องยนต์ให้แรงบิดต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูง ทำให้การเร่งแซงและการออกโค้งเป็นไปอย่างดุดันแต่มั่นใจ ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ 6 สปีดพร้อมระบบ Quick Shifter แบบ 2 ทางที่ทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การเปลี่ยนเกียร์แทบไม่ต้องใช้คลัตช์ในรอบสูง ทำให้การขี่ในสนามหรือการขี่แบบสปอร์ตเต็มรูปแบบสนุกและต่อเนื่อง การถ่ายทอดกำลังจากเครื่องยนต์ไปยังล้อหลังเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ทุกแรงม้าถูกส่งลงพื้นอย่างแม่นยำ ในด้านสมรรถนะ Ducati Panigale V4 คือรถที่เกิดมาเพื่อความเร็วและการควบคุมขั้นสุด โครงสร้างเฟรมอลูมิเนียมที่เบาและแข็งแรง ช่วงล่างระดับสนามแข่งที่สามารถปรับตั้งได้ละเอียด ทำให้รถนิ่งมากในความเร็วสูงและมั่นใจอย่างยิ่งเมื่อเข้าโค้ง ระบบเบรกจากแบรนด์ระดับโลกให้พลังหยุดที่รุนแรงแต่ควบคุมง่าย รถคันนี้สามารถพาคุณเข้าใกล้ขีดจำกัดของตัวเองได้อย่างปลอดภัยมากกว่าที่คิด หากผู้ขับขี่มีทักษะและประสบการณ์เพียงพอ ในเรื่องระบบเชื้อเพลิง Panigale V4 ใช้ระบบหัวฉีดที่แม่นยำมาก แต่ด้วยสมรรถนะระดับนี้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันไม่ใช่จุดเด่นหลัก การใช้งานจริงอาจไม่ได้ประหยัดเหมือนรถคลาสเล็ก แต่ก็เป็นสิ่งที่ผู้ใช้รถระดับนี้เข้าใจและยอมรับได้ ถังน้ำมันมีขนาดเพียงพอสำหรับการขี่สนุกใน 1 วันหรือการลงสนาม จากการใช้งานจริง Ducati Panigale V4 ให้ประสบการณ์การขี่ที่เร้าใจและเข้มข้น ท่านั่งค่อนข้างเหมาะแบบรถแข่งเหมาะกับการขี่สปอร์ตหรือการลงสนามมากกว่าการใช้งานในเมือง การขี่ทางไกลอาจทำให้เมื่อยแต่ทุกครั้งที่เปิดคันเร่งคุณจะลืมความเมื่อยทั้งหมด เพราะอารมณ์ที่รถคันนี้มอบให้นั้นยากจะหาใครเทียบได้ ในด้านความสบายและการบรรทุก Panigale V4 ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อสิ่งเหล่านี้ เบาะค่อนข้างแข็งพื้นที่เก็บของแทบไม่มีแต่ทั้งหมดคือการแลกกับสมรรถนะระดับสูงสุด รถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อการขี่ ไม่ใช่การขนของ ในส่วนของระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ Panigale V4 มาพร้อมหน้าจอสี TFT ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนปรับโหมดการขี่ได้หลากหลายเชื่อมต่อกับระบบต่างๆของรถอย่างสมบูรณ์ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดที่เหมาะกับถนน สนามหรือสไตล์การขี่ของตัวเองได้อย่างอิสระ ด้านความปลอดภัย Ducati Panigale V4 เต็มไปด้วยระบบช่วยเหลือขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยึดเกาะ ระบบป้องกันล้อหน้ายกระบบควบคุมการเบรกขณะเข้าโค้ง และระบบ ABS ขั้นสูงทุกระบบทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถที่แรงขนาดนี้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น เมื่อสรุปทั้งหมด Ducati Panigale V4 คือซูเปอร์ไบค์ที่รวมเอาศิลปะเทคโนโลยีและความแรงเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่คือประสบการณ์คือความหลงใหลและคือความฝันของนักบิดทั่วโลก หากคุณกำลังมองหารถที่ให้ที่สุดของอารมณ์การขี่ และพร้อมยอมรับทุกสิ่งที่มาพร้อมกับมัน Panigale V4 คือคำตอบอย่างไม่ต้องสงสัยขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบหากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในคอ